ครับ ตอนนี้อยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว เมืองกาญจนบุรีครับทุกคนสะพานแห่ง ความเป็นประวัติศาสตร์
เวลาพา
ครับคนเยอะมากครับ
เวลาพาลูกทัวร์
มาเช็คอินมาถ่ายรูปกันครับสะพานแม่น้ำแคว
โอ้ยเดี๋ยวคนแย่งกันขึ้นรถไฟเต็มไปหมด ตายไปไม่รู้ไปเป็นอะไร
เยอะมากคนเยอะมาก
ไม่ดูไหน
แม่น้ำแควใหญ่